ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นิสิตยุคนี้ต้องเตรียมพร้อมกับความท้าทายหลายรูปแบบ และนี่คือ ห้า ทักษะชีวิตที่นิสิตต้องมี
หนึ่ง ทักษะการจัดการเวลา
ใส่แล้วใส่แล้ว
การจัดการเวลาเป็นทักษะที่สำคัญ หากไม่มีการวางแผน ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย
สอง ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น
ฮัลโหลพลอยเขาว่านะสีม่วงอ่ะมันดีกว่าสีดำอ่ะเขาว่าเขาชอบสีม่วงมากกว่าเอาสีม่วงแทนสีดำได้ปะ
ไม่เอาอ่ะเพราะว่าสีดำมันสวยกว่านะ
การทำงานร่วมกันเป็นเรื่องสำคัญ ไม่มีใครทำทุกอย่างคนเดียวได้ ความสำเร็จจึงเกิดจากการรับฟังและเข้าใจกัน
สาม ทักษะการปรับตัว
ต้องปรับตัวหลายอย่างเลยแก
การปรับตัวเป็นทักษะที่ช่วยให้เราก้าวข้ามความท้าทายและสิ่งแวดล้อมใหม่ได้อย่างมั่นใจ
สี่ ทักษะการบริหารการเงิน
แกเงินจะหมดอีกแล้วเพิ่งขอแม่ไปอาทิตย์ที่แล้วเอง แกมีปะ ยืมสักร้อยหนึ่ง
แบบ ขอเช็คแป๊บนึง แกเขาไม่เงินจะซื้อ เขาก็ไม่เหลือตังค์เหมือนกันน่ะ
เราจะเอาอะไรกินน่ะไม่กล้าขอแม่นะเพิ่งขอไปอาทิตย์ที่แล้วเอง
ทำไง
รู้สึกว่าซื้อของไปสายแล้วนะ ถ้าแม่รู้แม่คงว่า
ตังค์
การเงินเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญ ถ้าหากเรารู้จักการใช้เงินอย่างชาญฉลาด เราก็จะจัดการชีวิตได้อย่างดีขึ้นค่ะ
ห้า ทักษะการใช้เทคโนโลยี
โอ้ยวิชาอะไรเนี่ยเลขเยอะมากเลยแกทำเสร็จยังเนี่ย
เอ้า แกไม่รู้จักแอปนี่เหรอ เนี่ยฉันใช้อยู่นะ ช่วยคำนวณเร็วมากเลย เนี่ยฉันก็จะเสร็จละ
เอ้าทำไมไม่บอกตั้งนานบอกให้ฉันทำไหนแอปไหนเอามาดูเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย การใช้เทคโนโลยีนะคะไม่ใช่แค่ตัวเลือกค่ะแต่จะช่วยทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
สีม่วงอ่ะมันดี
อ่าเพราะว่าสี
ถึงไหนเลย
โอ้ยวิชา
สีดำอ่ะเขาว่าเขาชอบเลย
มันสวยกว่านะ ไปแล้ว
ถ้าจะ
เอ้า
หมดอีกแล้วเพิ่งขอแม่ไปที่อาทิตย์ที่แล้วเอง เอาใหม่ได้ไหม
ได้
โอ๊ยกูจะทำไงดีเนี่ย
การเงินเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญทำไม
เพื่อนแบบพอเพื่อนเดินมาเพื่อนก็แบบ โอ้ย
การใช้เทคโนโลยีนะคะ ไม่ใช่แค่ตัวเลือกค่ะ แต่จะช่วยให้ชีวิตของเรา เอาใหม่ได้ไหม จะช่วยให้ชีวิตอะไรนะ